เท่าเทียมกันทุกคนบนกองฟอน กราบนมัสการพระคุณเจ้าวัดสมานราษฎร์ทุกรูป และเรียน ท่านประธานในพิธีนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเดินทางอยู่นะครับ ท่านนายอำเภอเมืองชลบุรี นะครับ และสวัสดีแก่ผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิง คุณแม่สมจิตร เปรมศรีในวันนี้นะครับ กับผมนายสุชาตินันทานนท์ ได้รับฉันทานุมัติจากทางเจ้าภาพ ให้เป็นพิธีกรในด้านพิธีการในวันนี้นะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าบังสุกุล เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ผู้วายชนม์ อันดับแรกเจ้าภาพขอเรียนเชิญครอบครัวคุณแม่สมจิตรเปรมศรีครับ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญทุกท่านครับบุตรหลาน กราบอาราธนาพระคุณเจ้าวัด สมานราษฎร์หนึ่งรูปขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ ลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการทอดผ้านะครับ ขอเรียนเชิญครั้งละสองท่านนะครับ ลำดับต่อไปเจ้าภาพขอเรียนเชิญ นายสุนทรตันติโภคากุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองรี และกำนันบุญนาครักจริตท่านกำนันตำบลหนองรีให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าพระวัดสมานราษฎร์หนึ่งรูปขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ เจ้าภาพขอขอบคุณนายสุนทรตันติโภคากุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองลี และกำนันบุญนาคลักจริต ท่านกำนันตำบลหนองลีไว้ณโอกาสนี้ครับ ลำดับต่อไปเจ้าภาพขอเรียนเชิญท่านสจ.ปัญญาพลอาจวาลิน สมาชิกสภาจังหวัดชลบุรี และท่านผู้ใหญ่ศรีวรรณกิจจินดา อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 ตำบลบ้านปึก ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ เจ้าภาพขอขอบคุณท่านสจ.ปัญญาพลอาจวาลิน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และท่านผู้ใหญ่ศรีวรรณจิตจินดา อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 ตำบลบ้านปึก ไว้ณโอกาสนี้ครับ ลำดับต่อไปเจ้าภาพขอเรียนเชิญ ท่านผู้ใหญ่เตือนจิตทรัพย์นา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ตำบลนาจอมเทียน และท่านผู้ใหญ่ไพรัตน์วิถี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ตำบลหนองลี ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าหนึ่งรูปขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ เจ้าภาพขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่เตือนจิตทรัพย์นา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ตำบลนาจอมเทียน และท่านผู้ใหญ่ไพรัตน์วิถี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ตำบลหนองลี ไว้ณโอกาสนี้ครับ ลำดับต่อไปเจ้าภาพขอเรียนเชิญ นายเทิดศักดิ์เสริมทรัพย์เลขากองทุนหมู่บ้านหมู่ที่ 5และนายธนกิจวิถีคณะกรรมการกองทุนหมู่ที่ 5ตำบลหนองลีให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าหนึ่งรูปขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ คณะกรรมการกองทุนหมู่ที่ 5 ไว้ณโอกาสนี้ครับ ลำดับต่อไปเจ้าภาพขอเรียนเชิญ ท่านผู้ใหญ่สุรสิทธิ์ชุมสุวรรณผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4ตำบลหนองลีและท่านผู้ใหญ่เจริญวิสิทธิ์สังสุวรรณผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2ตำบลหนองลีให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าหนึ่งรูปขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ เจ้าภาพขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่สุรสิทธิ์ชุมสุวรรณ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4และท่านผู้ใหญ่เจริญวิจิตรสังสุวรรณผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2ตำบลหนองลีไว้ณโอกาสนี้ครับ ลำดับต่อไปเจ้าภาพขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สมเกียรติประเสริฐผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7ตำบลหนองลีและท่านผู้ใหญ่พรทิพย์แต้ซื้อผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11ตำบลหนองลีให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าหนึ่งรูปขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ เจ้าภาพขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่สมเกียรติประเสริฐผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7และท่านผู้ใหญ่พรทิพย์แซ่ซื้อผู้ใหญ่บ้านหมู่11ตำบลหนองลีไว้ณโอกาสนี้ครับ ลำดับต่อไปเจ้าภาพขอเรียนเชิญ นายจอมแก้วแสงชวลิตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองลีหมู่ที่5และนายพยอมมิ่งมาวงสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองลีหมู่ที่6ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าหนึ่งรูปขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ เจ้าภาพขอขอบคุณนายจอมแก้วแสงชวลิตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองลีหมู่ที่5และนายพยอมมิ่งมาวงสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองลีหมู่ที่6ไว้ณโอกาสนี้ครับ ลำดับต่อไปเจ้าภาพขอเรียนเชิญ คุณจำนงเนื่องจำนงประธานอสม.ตำบลหนองลีและ คุณนิชานันท์สมคำศรีผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองลีให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าหนึ่งรูปขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวานิรุชฌันติเต
เจ้าภาพขอขอบคุณคุณจำนงเนื่องจำนงประธานอสม.และคุณนิชานันท์สมคำศรีผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองลี ไว้ณโอกาสนี้ครับ ลำดับต่อไปเจ้าภาพขอเรียนเชิญท่านเรือโทประสบจรูญรัตน์ประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลหนองลีและท่านกำนันสลายุทธสุรกุลกำนันตำบลเกษตรสุวรรณให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าหนึ่งรูปขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ เจ้าภาพขอขอบคุณท่านเรือโทประสบจรูญรัตน์ ประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลหนองลีและท่านกำนันสลายุทธสุรกุล กำนันตำบลเกษตรสุวรรณไว้ณโอกาสนี้ครับ ลำดับต่อไปเจ้าภาพขอเรียนเชิญ ท่านดร.กัมปนาทพรพรหมวินิตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกษตรสุวรรณ และท่านผู้ใหญ่บรรพตแสงชาวลิตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4ตำบลหนองข้างคอกให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าหนึ่งรูปขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ เจ้าภาพขอขอบคุณท่านดร.กัมปนาทพรพรหมวินิตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกษตรสุวรรณและท่านผู้ใหญ่บรรพตแสงชาวลิตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4ตำบลหนองข้างคอกไว้ณโอกาสนี้ครับ ลำดับต่อไปเจ้าภาพ ขอเรียนเชิญ นายอมรินทร์นิ่มนวลประธานอสมแห่งชาติ และคุณพรพจน์ธีระตันติกุล เลขากลุ่มเพื่อน20ให้เกียรติ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าหนึ่งรูปขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ เจ้าภาพขอขอบคุณนายอมรินทร์นิ่มนวล ประธานอสมแห่งชาติและคุณพรพจน์ ธีระตันติกุลเลขากลุ่มเพื่อน20ไว้ณโอกาสนี้ครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติท่านนะครับ เราก็คงต้องรอท่านประธานในพิธี ขออภัยครับท่านนายอำเภอครับ ลำดับต่อไป นะครับจะเป็นการอ่านประวัติของผู้วายชน โดยนางสาวกัญญาพัฒน์เรืองจันทร์ ขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนพระภิกษุท่านประธานในพิธี ญาติมิตรและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้าขอถือโอกาสนี้กล่าวถึงประวัติของผู้วายชนม์ เพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณความดีและชีวิตที่ผ่านมา คุณแม่สมจิตเปรมศรีเกิดเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2483 ณ บ้านเลขที่ 47/11 หมู่ 5 ตำบลหนองลี อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เป็นบุตรของนายชม นางอบเปรมศรี ได้สมรสกับนายประยงบุญโชติและมีบุตรทั้งหมด 5 คน 1. นางสาวนิตยาบุญโชติเสียชีวิตแล้ว 2. นางสาวราตรีบุญโชติเสียชีวิตแล้ว 3. นางสาวมีนาบุญโชติอาชีพธุรกิจส่วนตัวและเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 4. นางสาวนงนุชนันทพิสารธุรกิจส่วนตัว 5. นายมาโนชนันทพิสารอาชีพธุรกิจส่วนตัว ตลอดชีวิตที่ผ่านมาท่านเป็นผู้ขยันขันแข็ง มีความรับผิดชอบ รักครอบครัวและเป็นที่รักใคร่ของผู้คนรอบข้าง ท่านได้ประกอบอาชีพค้าขายและได้สร้างคุณประโยชน์ให้แก่ครอบครัวและสังคมด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ต่อมาได้เจ็บป่วยด้วยโรคชราและได้ถึงแก่กรรมอย่างสงบ เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 สิริรวมอายุได้ 84 ปี การจากไปของท่านครั้งนี้นับเป็นความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ของครอบครัวและผู้ที่รู้จัก แต่คุณงามความดีของท่านยังคงอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป ในนามของครอบครัว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมแสดงความอาลัย และร่วมส่งดวงวิญญาณของท่านในวันนี้ ขออุทิศบุญกุศลนี้ให้ดวงวิญญาณของคุณแม่สมจิตร เปรมศรี ได้ไปสู่สุคติภพ และขอให้ท่านหลับอย่างเป็นสุขตลอดนิรันดร์ ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านรองปานีตเนื่องจำนงนะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองลีให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์ครับ เจ้าภาพขอขอบคุณท่าน รองปานีตเนื่องจำนงรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองลีไว้ในโอกาสนี้ครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ท่านรองพิชิตเนื่องจำนงนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองลีให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าหนึ่งรูปขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ เจ้าภาพขอขอบคุณท่านรองพิชิตเนื่องจำนง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองรีไว้ณโอกาสนี้ครับ ลำดับต่อไปนะครับเพื่อเป็นการไว้อาลัยแด่ผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้าย กระผมใคร่ขอเรียนเชิญแขกผู้เกียรติยืนสงบนิ่งเป็นเวลา1 นาทีขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ครับ ขอบคุณครับขอทุกท่านเชิญนั่งครับ ลำดับสุดท้ายเจ้าภาพขอเรียนเชิญ ท่านนายวรจักรสถาพรพิญโย นายอำเภอเมืองชลบุรีให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลและเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการประชุมเพลิงขอเรียนเชิญครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าหนึ่งรูปขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลและเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการประชุมเพลิงขอกราบนิมนต์ครับ ครับ ขอประชาสัมพันธ์แก่ผู้เกียรติทุกท่านนะครับเมื่อพระคุณเจ้าวางดอกไม้จันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับเดินขึ้นเลยนะครับโดยไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ ในนามของเจ้าภาพซึ่งประกอบไปด้วยบุตรธิดานะครับของคุณแม่สมจิตเปรมศรีต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอเมืองชลบุรีนะครับ ท่านนายวรจักรสถาพรพิญโยนะครับไว้ในโอกาสนี้เลยนะครับที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ครับ และในงานวันนี้นะครับถ้าหาก เกิดการผิดพลาดไปนะครับ ต้อนรับไม่ทั่วถึงขาดตกบกพร่องไปบ้าง ในนามของเจ้าภาพซึ่งประกอบไปด้วยบุตรธิดาและหลานๆนะครับ ต้องขออภัยแก่ผู้เกียรติท่านไว้ในโอกาสนี้ครับ เมื่อท่านวางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วเดินทางกลับบ้านก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านด้วยความ ปลอดภัยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สมิงสมเย อัญเยปิอาสิปติจะสมุปันนา รูปิโน ธัมมาอิเม วิญญาณุปา ปัญญาขันธารูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณังขันโธ อัตถกถโมรูปขันโธ ยัญ รูปัง ปัจจุปันนัง อัจฉตังวา หหิทธาวา โอลาหิตังวา สุขุมังวา หีนังวา ปณีตังวา ยังรูเปวา สันติเกวา สเก อภิสัมปิเตตวา อายังวุจติรูปขันโธ สังคโห อสังคโห สังคหิเต สังคหิตัง อสังคหิเตนะสังคหิตัง สังคหิโต อสังคหิตัง อสังคหิโต ปะสังคหิตัง สัมปโยโค วิปโยโค สัมปโยโคนะวิปโยตัง วิปโยเตนะสัมปยุตตัง อสังคหิตัง สัมปปัตติโย ขันธปัญญาติ อายตนะปัญญาติ ธาตุปัญญาติ สัจจปัญญาติ อินทรียปัญญาติ ปุคคลปัญญาติ ภาวนากุศลานัง กุศลปัญญาติ สมยวิมุตโต อสมยวิมุตโต อุปธัมโม ออุปธัมโม ปริหานธัมโม อปริหานธัมโม เตสนังสัพโพ อนุรังคตาธัมโม อุตุตโร ปะละโต อภโยปะละโต ปะปาคมโน ตัมมา รัมมโน นิยโต อนิยโต ปฏิคันหโม ปเนติโต อะระหา อะระหันตายะ ปฏิปันโน ปุคคโล อุปลาปติสัจฉิกาสปร
คนเดียว
วิอามันตาโย สัจฉิกัตโถ ปรมัตโต ตโตโส ปุคคโล อุปลาปติสัจฉิกาสปรมัต
แช่ กลับยัง มารถอะไร
มาหน่อย หน่อยไปรับ
ฮะ
หน่อยไปรับ
โอเค
สัพเพ เต ธัมมา กุสลา เย เกจิ กุสลาธัมมา สัพเพ เต กุสลมูเล สะ เอกมูลา เยวา ปะนะ กุสลมูเล สะ เอกมูลา สัพเพ เต ธัมมา กุสลา เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย สมนันตรปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสสยปัจจโย อุปนิสสยปัจจโย
ข้างหลังรออยู่
ชาตปัจจโย
ข้างหลังรออยู่
ปัจจโย อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุต